สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออทัศนคติหรือมุมมองที่น่าสนใจมากๆ ตอนที่เราทำสมาธิกันนะคะ เรามีข้อความสั้นๆค่ะ แต่ว่าแฝงแง่คิดดีๆ จากบันทึกของคุณครูไม่ใหญ่ที่บันทึกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาเป็นเอ่อแกนหลักในการคุยกันวันนี้ค่ะ
ต้องไม่คิดว่า เฉยขนาดนี้แล้ว จะต้องมีประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้ดู แล้วทำไมประสบการณ์ไม่เปลี่ยนแปลง ต้องไม่มีความคิดนี้ ไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนก็เปลี่ยน เฉยๆตลอดเป็นปกติ ใจเป็นปกติอย่างนี้ศึกษาวิชาธรรมกายได้
เป้าหมายก็คือ อยากจะลองมาสกัดแก่นความคิดสำคัญกันดูว่า จริง ๆ แล้วท่านอยากจะสื่ออะไรเกี่ยวกับสภาวะใจตอนนั้นนะคะ ลองมาดูกันเลยดีไหมคะ
ครับ ได้เลยครับ คือถ้าจับประเด็นหลักๆ ที่ข้อความนี้เน้นย้ำเลยเนี่ย ก็คือเรื่องของการไม่ไปกังวลนะครับ ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นหรือเอ่ออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ระหว่างที่เรากำลังนั่งสมาธิอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ ที่บอกว่าไม่ต้องกังวลนี่น่าสนใจนะคะ คือบางทีพอเรานั่งไปแล้วรู้สึกอืมนิ่งๆ สงบสงบ หรือที่ในข้อความใช้คำว่าเฉยเนี่ย เราอาจจะเผลอคิดไปเองหรือเปล่าคะว่า เอ๊ะ มันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษเกิดขึ้นต่อไหม หรือถ้ามันนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนไปไหนเลย ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเป็นแบบนี้ ข้อความนี้เหมือนกำลังจะเตือนเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เหมือนท่านกำลังเตือนว่า อย่าเพิ่งไปตั้งความคาดหวัง หรือว่าไปตัดสินสภาวะจิตที่มันเป็นอยู่ตอนนั้นนะครับ ไม่ว่าใจมันจะนิ่งๆ หรืออาจจะมีอะไรแวบเข้ามานิดๆหน่อยๆ ก็ตามที สิ่งที่ท่านแนะนำคือให้ยอมรับสภาวะนั้นไป แล้วก็ให้รักษาความรู้สึกเฉยๆ ตรงนั้นเอาไว้
อืมคำว่าเฉยๆนี่น่าสนใจค่ะ มันหมายถึงไม่ต้องสนใจอะไรเลยหรือว่ายังไงคะ
อ๋อไม่ใช่แบบเฉยเมยไม่รับรู้นะครับ แต่คำว่าเฉยเฉยในที่นี้เนี่ย จริง ๆ แล้วความหมายมันใกล้เคียงกับคำว่าอุเบกขามากกว่า คือการวางใจให้มันเป็นกลางๆอะครับ ไม่ได้ดีใจหรือเสียใจ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การวางใจเป็นกลางๆ หรือเฉยๆ แบบนี้นี่เอง ที่ในข้อความบอกว่าเป็นปกติ อันนี้ก็น่าสนใจอีกนะคะ เพราะคำว่าปกติเนี่ย บางทีเราอาจจะนึกถึงแค่ตอนทั่วๆไปที่ยังไม่ได้นั่งสมาธิ แต่ข้อความนี้กำลังชี้ว่าสภาวะเฉยๆ กลางๆเนี่ยแหละ คือสภาวะปกติที่ควรจะเป็นระหว่างการปฏิบัติ แล้วยังบอกด้วยว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการศึกษาเอ่อที่เรียกว่าวิชาธรรมกายต่อไปด้วย
คือพอเราไม่หวั่นไหว ไม่ไปคาดหวัง ไม่กังวลใจเรามันก็พร้อมใช่ไหมครับ พร้อมที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ภายในที่จะเกิดขึ้นต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการปล่อยวางความคาดหวังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังว่าจะต้องเจอประสบการณ์ดีๆ หรือแม้กระทั่งความกังวลว่า เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย การรักษาใจให้เฉย หรือเป็นกลางไว้ตลอดเนี่ย ก็เหมือนการเคลียร์พื้นที่ในใจเราให้มันโล่งๆ พร้อมสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจริง ๆ โดยที่ไม่มีความคิดปรุงแต่งของเราเข้าไปแทรกแซงหรือไปตัดสินมันก่อน
ถูกต้องเลยครับ มันคือการไม่ไปสร้างเงื่อนไขให้กับใจตัวเองอะครับ พอใจเรามันไม่มีภาระจากความคาดหวังหรือความกังวลต่างๆ มันก็จะมีคุณภาพที่เหมาะกับการฝึกสมาธิมากๆเลย คือทั้งความนิ่ง ความสงบ แล้วก็มีความตื่นรู้ที่สมดุล ซึ่งถ้ามองดูก็สอดคล้องกับหลักการพื้นฐานของการฝึกจิตในหลาย ๆ แนวทางเลยนะครับ ที่เน้นการรู้ตามความเป็นจริง โดยไม่เอาความอยากหรือความไม่อยากของเราเข้าไปปน
ค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วก็ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ สรุปได้ว่าข้อความสั้นๆ จากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้กำลังให้บทเรียนที่สำคัญมากๆ เลยเกี่ยวกับการวางใจ ระหว่างทำสมาธิ นั่นก็คือการละวางความคาดหวังไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ แล้วก็ให้ดำรงรักษาความรู้สึกที่เป็นกลางๆ หรือเฉยๆ เอาไว้ ซึ่งตามแนวทางนี้เนี่ยถือว่าเป็นสภาวะปกติ และเป็นรากฐานสำคัญมากๆสำหรับการศึกษาหรือการปฏิบัติในขั้นต่อๆไป
ใช่เลยครับ